สวัสดีครับ ช่างหยัด ผมชอบรรเจิดครับ รายงาน สภาพของไดชาร์จ ในกรณีที่ เข้า P เปิดไฟหน้า เปิดแอร์ เหยียบเบรก โจทย์มีอยู่ว่าทำทุกอย่างแล้ว ที่ 700 รอบ ไฟกี่โวลต์เรามาดูกันครับ อันนี้ผมสตาร์ทเครื่องแล้วนะ ยังไม่ได้เร่งนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดไฟหน้ารถ สังเกตจากที่รถเบนซ์ข้างหน้าครับ อุ้ย <laughs> เปิดไฟหน้าแล้ว เดี๋ยวจะเปิดแอร์ ผมเปิดแอร์แล้วนะ เปิดแอร์ ตู้หลังก็เปิดเกียร์2เลย นะ เปิดแอร์เรียบร้อย เสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเราจะเข้าเกียร์ P กัน เกียร์ P นะครับ เอ้ย ใส่เกียร์ปั๊บ ปั๊บ ใส่เกียร์ D อยู่ครับตอนนี้ เดี๋ยวผมจะเหยียบเบรกแล้วก็เร่งที่700รอบให้ช่างหยัดดู ตอนนี้700รอบ นะฮะ RPM ที่700รอบ เดี๋ยวเปลี่ยนก่อน ปั๊บ โวลต์ตอนนี้ได้ 12.9 ที่700รอบ นี่ไม่ได้แตะคันเร่งเลยนะฮะ ไม่ได้แตะคันเร่งเลย แล้วเราลองเร่งเพิ่มขึ้นมา ผมเร่งขึ้นมาแล้ว ตอนนี้พัน อ้าว16แล้ว 1,600 รอบ 1,700 8 19 1,922 รอบเอ้ย 1,000 2,000 รอบหรือยัง อีกนิดนึง ที่ 2,000 รอบ 2,000 รอบที่ 13 โวลต์ นิ่งๆ ครับ ตอนนี้นิ่งๆแล้ว ครับช่างหยัด ตอนนี้ผมผ่อนคันเร่งแล้ว เดี๋ยวเข้าเกียร์ park ก่อนนะครับ เข้าเกียร์ park ก่อน park เรียบร้อย ทุกอย่างโอเค นะฮะ อุ้ย รถมันทิ้งตัว อันนี้ที่เกียร์ว่างครับ เปิดไฟ เปิดแอร์ เกียร์ว่างฮะ เปิดไฟ เปิดแอร์ ลองเร่งดู ที่ 2,000 รอบ เกียร์ว่าง เปิดแอร์ เปิดไฟ 13 โวลต์ราวๆนี้ ที่ 700 รอบ เอาแบบเครื่องเดินเบารอบเดินเบาเนาะ อันนี้รอบเดินเบา ครับ ก็ นี่ฮะ ที่ 1,000 รอบ 13 โวลต์ 2,000 รอบ 13 โวลต์ เปิดไฟเปิดแอร์ เดี๋ยวเข้า park เอ้ยไม่ใช่สิ ใส่เกียร์ D เร่งอันนี้ ครับ ใส่เกียร์ D อยู่ที่ 13 โวลต์นะฮะสีแดงตรงนี้ฮะ ก่อนหน้านี้วัดจากเกจวัดฮะ อันนี้เทียบกับเรือนไมล์ ที่ 2,000 รอบ 13.1 โวลต์ครับ โอเค เรียบร้อย ก็เป็นที่ ตกต้องตาต้องใจเผื่อช่างหยัดจะ วิเคราะห์อะไรได้บ้าง ของผมเป็นไดชาร์จเดิมฮะของ 2MZ แต่เคยเปลี่ยนเขาเรียกว่า ไม่ใช่ขดลวดอะไอ้ที่มันเป็นข้างนอกอะผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรไอ้แดงๆอะ คือมันเสื่อมสภาพแล้วก็เปลี่ยนไดโอด เนาะเปลี่ยนไดโอด เป็น100เหรอเขาเรียกว่า120แอมป์ใช่ไหมฮะครับครับ เพราะก่อนหน้านี้ ไอ้ช่างเฮงซวย <laughs> ไม่รู้ที่ไหนอ่ะมันใส่80 แอมป์หรือยังไงเนี่ยให้ผมทั้งที่สเปคของมันเป็น120 แอมป์ครับ ขอบคุณครับช่างหยาดสวัสดีครับ